คือศรัทธา แปลว่า ความเชื่อ บวชอยู่ที่บ้าน ก็มีความเชื่อ ในธรรมะ นั้นๆถึงที่สุด เชื่อในอะไร ถ้าถามว่าเชื่อในอะไร ก็คือเชื่อใน ธรรม ที่เป็นเครื่องดับทุกข์ ที่รู้กันทั่วไปก็เช่นศีลสมาธิปัญญาหรืออริยอริยอัฏฐังคิกมรรคมีองค์แปดนี่ เป็นธรรมที่ดับทุกข์ เราได้ศึกษาแล้วเห็นแล้วมีความเชื่อ ว่าธรรมเหล่านี้ดับทุกข์ได้จริง หรือว่าธรรมเหล่านี้เป็นที่พึ่ง ได้จริงเชื่อลงไปเสียทีหนึ่งก่อน แล้วก็เชื่ออีกทีหนึ่งคือเชื่อตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติธรรมะเหล่านั้น ในเนื้อในตัวของตนมีความ ถูกต้องเหมาะสมที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะ เหล่านั้นนี่ก็เป็น อีกเชื่อหนึ่ง รวมกัน เป็นสองเชื่อ เชื่อในสิ่งที่จะ ประพฤติปฏิบัติว่าดับทุกข์ได้ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองมี คุณธรรมที่จะดับทุกข์เหล่านั้นได้ อย่างเพียงพอ นี่มีศรัทธาอย่างนี้แล้วก็อยู่ที่บ้านบวชอยู่ที่บ้าน มันก็พอที่จะทำให้ เกิดอำนาจเกิดกำลัง กำลังภายในก็ได้ ใช้คำอย่างนี้กับเขาบ้าง มันเกิดอำนาจเกิดกำลังในการที่จะปฏิบัติธรรมะเหล่านั้น คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นหลักทั่วไป เช่นว่ารับศีลเอาไปไปถือที่บ้าน มันก็ต้องทำให้เป็นศีลของบุคคลผู้มีศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นแน่วแน่ โดยเชื่อว่าศีลนั่นเป็นเครื่องดับทุกข์ได้ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองสามารถรักษาศีลได้ ให้มีความเชื่ออย่างนี้เถิดก็จะเป็นผู้มีศรัทธา แล้วก็มีอาการเหมือนกับว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างยิ่ง มีความหนักแน่นจริงจังเคร่งครัดในการปฏิบัตินั้นๆ ที่นี่ก็ ปล่อยให้ศรัทธานั่นแหละดำเนินไป ตามที่ควรจะมี ในแต่ละวันละวัน อำนาจของศรัทธา ทำให้มีการ ประพฤติจริง ทำจริง ถึงที่สุด แล้วก็มีกำลัง ใจ ที่เกิดมาแต่ศรัทธานั้นมากมาย ประพฤติปฏิบัติได้เต็มที่ เดี๋ยวนี้คน มีศรัทธากันแต่ปากมีศรัทธากันแต่ผิวผิว ว่ามีศรัทธามีศรัทธา แต่หาได้มีศรัทธาตัวจริงแท้จริง ดังที่กล่าวมานี่ไม่ คือไม่ได้เชื่อมาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยแท้จริง แล้วก็ไม่ได้เชื่อตัวเองจะสามารถประพฤติปฏิบัติได้ตามคำสอนเหล่านั้น มาจัดการกันเสียใหม่มาชำระสะสางกันเสียใหม่อยู่ที่บ้าน แต่ให้มีศรัทธา เต็มเปี่ยมทั้งสองประการ คือมีศรัทธาในธรรมะที่จะประพฤติว่าดับทุกข์ได้จริง และมีศรัทธาในตัวเองตัวเองนั่นแหละว่า สามารถที่จะปฏิบัติธรรมะเหล่านั้นได้ รวมกำลังกันเป็นสองฝ่ายอย่างนี้แล้วก็เป็นศรัทธาที่สมบูรณ์ อยู่ที่บ้าน ก็มีลักษณะอาการเหมือนบวชอยู่ที่บ้าน ที่นี่ ข้อที่สอง มี วิริยะวิริยะ แปลว่าความเพียรหรือความกล้าหาญ บวกกันทั้งความเพียรและความกล้าหาญเข้าด้วยกัน ก็เรียกว่าวิริยะ ยิ่งมีศรัทธา ในธรรมะ หรือในตัวเองมาก่อนแล้ว วิริยะก็จะเข้มแข็งถึงที่สุด อาศัยอำนาจของศรัทธานั่นเป็นพื้นฐาน จะทำอย่างกล้าหาญอย่างภาคเพียร ในสิ่ง ที่ควรจะทำ ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับโลกหรือเกี่ยวกับเหนือโลก เรื่องที่เรา จะต้องทำ ถ้ากล่าวกันแต่ ใจความสรุปสั้นๆแล้ว ก็จะมีอยู่สี่ สี่ประการด้วยกัน คือ มีความ ภาคเพียรกล้าหาญในการที่จะ ป้องกัน ภาคเพียรกล้าหาญในการที่จะสละ ภาคเพียรกล้าหาญในการที่จะสร้างสรรค์ ภาคเพียรกล้าหาญในการที่จะรักษา คำสี่คำนี้มีความหมายคลุมหมดในหน้าที่ของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ป้องกัน สละ สร้างและรักษา ป้องกันคือ ป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดจะมีนั้นเกิดมีขึ้นมา เช่นศัตรูอย่างนี้เราต้องใช้การป้องกัน ให้เกิดไม่มีขึ้นมา กิเลสเป็นศัตรูร้ายกาจกว่าอะไรหมดก็มีการป้องกัน อยู่อย่างถูกต้อง ราวกับว่าป้องกันข้าศึกอันใหญ่หลวง ไม่ ไม่ให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็อันที่สองก็สละที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานั้นได้เกิดขึ้นเสียแล้ว ก็ต้องภาคเพียรเข้มแข็งกล้าหาญ ในการที่จะสละมันออกไปเสีย ที่นี่ก็มาถึงส่วนที่ต้องสร้างสรรค์ ได้แก่สิ่งที่ยังไม่มีความดีความงาม กุศลสุจริต ทุกอย่างทุกประการที่ควรจะมีในตน ที่มันยังไม่เคยมีก็ต้องสร้างให้มันมีขึ้นมา โดยอาศัยความเชื่อในสิ่งนั้นๆ และเชื่อตัวเองว่าจะปฏิบัติได้ดังที่กล่าวมาแล้วในข้อศรัทธา ก็สามารถจะสร้างสิ่งที่ยังไม่มีในตน ความดีหรือกุศลที่ยังไม่มีในตนให้เกิดมีขึ้นมาในตน จนได้นี่เรียกว่า ในทางสร้างสรรค์ นี่ข้อสุดท้าย ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้เท่าไรเพียงไร ต้องมีการรักษามีการรักษา หรือจะถึงกับพัฒนาให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นหน้าที่สุดท้าย คือรักษา เหมือนกับว่าหาเงินมาได้มันก็ต้องรักษาให้ อยู่ในสภาพที่ถูกต้อง ให้ใช้จ่ายลักษณะที่ถูกต้องให้มีอยู่อย่างถูกต้อง เรา อยู่ที่เรือนบวชอยู่ที่เรือน แต่มี วิริยะความภาคเพียรหรือกล้าหาญ ถึงที่สุด ในการที่จะป้องกันไม่ให้ความชั่ว ร้ายอกุศลบาปใดเกิดขึ้นในตนป้องกันได้เต็มที่